ครับ เจริญพรญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาวัดป่าภูเขาแดงทุกๆท่านเนาะ พ้อกันมื้อนี้ 22 มีนาคม 2566 ณ วัดป่าภูเขาแดงของเฮานะครับ 10 นาฬิกาโดยประมาณเนาะนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ครูบาก็นำเสนอนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ ซึ่งเป็นทายาทของไดโนเสาร์นะครับ ที่มีอายุมายาวนานกว่าหลายล้านปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือให้เป็นลูกเป็นหลานนะครับ เป็นยังมีทายาทอยู่นะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าขี้กะปอมกาหรือว่าขี้กะทางนะครับ สิใหญ่กว่าขี้กะปอมจักหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แต่ก่อนน่ะเป็นสีคล้ำๆ บัดนี้มันเป็นสีเขียวที่สวยสดงดงามนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติเนาะนะครับ เพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็เลยสำบายใจ แต่อยู่นำไร่นำนาบ้านเฮาก็คือสิบ่ยังแล้วล่ะ คันคนบ่กินนกก็กินนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่หากินยาก แล้วก็ผู้ใดเห็นแล้วก็กินแต่ก่อนนะครับ ครูบาก็กินแต่น้อยนะครับ เพราะว่าบ่อึดนะครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ นะครับ ก็มีอยู่หลายโตนะครับ แง้ใหญ่ก็มีนะครับ จักจั่นใหญ่ก็มีนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ วัดป่าภูเขาแดงของเฮา นอกจากเฮาสิเป็นอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งธรรมะ แล้วก็ยังมีธรรมชาติให้เฮาได้ศึกษาเรียนรู้หลายๆสายพันธุ์นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ ณ วัดป่าของเฮาแห่งนี้นะครับ ผู้ใดมีโอกาสได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ เฮาก็สิได้เห็นเองพบเองนะครับ ก็นำเสนอนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ หลายท่านก็สิบ่เคยเห็นก็สิตกใจนะว่ามันตัวคือตัวอีหยังนะครับ เห็นแต่ในหนังสือนะครับ ในโซเชียลเนาะ นี่เฮาก็เบิ่งกันตัวเป็นๆ อันนี้เพิ่นเอิ้นขี้กะทางนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็เอิ้นขี้กะปอมนะครับ นี่ขี้กะทางใหญ่ โอ้ย งามอีหลีนะครับ งามคักนะครับ เอา ก็ขอนำเสนอไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วครูบาสิหามานำเสนอให้เพิ่มเติมอีกนะครับ เพื่อพ้อเพื่อเห็นนะ อันใดที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ เป็นอันเก่านั่นแหละ แต่ว่ามันแปลกใหม่สำหรับเฮานะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ